ผู้ป่วยติดเตียงในในเชียงกลางเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งก็จะป่วยด้วยโรคเรื้อรังเป็นส่วนใหญ่เช่นโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งแล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาตก็จะตามมาแล้วก็ด้วยความชราภาพของผู้สูงอายุก็ทำให้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งสังคมเชียงกลางตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวก็เลยต้องรองรับคนไข้กลุ่มนี้จากโรงพยาบาลกลับไปอยู่บ้าน มันรู้สึกดีแทนผู้ป่วยและญาติค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ มันเป็นความต้องการที่มันโหยหาของคนที่เราดูแลแล้วได้ตรงนี้มาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหาย บางคนแค่ภาพไปค่ะ จากที่ไม่เคยยิ้มก็ยิ้มได้จากที่ไม่เคยพูดก็พูดได้นะคะขอให้ได้จับชายผ้าเหลืองได้เห็นมันมันเหมือนทำให้เขามีพลังในการที่จะอยู่ต่อแล้วก็สู้กับโรคแล้วเขาก็เชื่อว่าถ้าเขาจะจากโลกนี้ไปเขาได้เห็นชายผ้าเหลืองได้เห็นพระเขาไปดีแน่นอนไปภพภูมิที่ดีเป็นพลังของบุญเนี่ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้อ้างว้างและโดดเดี่ยวแล้วเราได้การ ดูแลคนไข้ในองค์รวมในทุกมิติ
โครงการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยต่อเนื่องที่บ้านของมสบกรเป็นโครงการที่ทางโรงเรียนเชียงกลางวิทยาศึกษาร่วมกับทางอสมและทางโรงพยาบาลเชียงกลางและจิตอาสา ร่วมกันก่อตั้งขึ้นทำเพื่อเราจะไปเยี่ยมผู้ป่วยในชุมชนเพื่อให้น้องเณรได้เข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยและให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการทำให้สังคมเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันและอีกอย่างคือเราเพื่อลดช่องว่างระหว่างสถานศึกษากับทางชุมชนด้วยเพราะส่วนใหญ่เณรที่บวชเรียนที่นี่ไม่ใช่คนในชุมชน และส่วนหนึ่งเราอยากจะให้เด็กได้เรียนรู้กับการลงไปเยี่ยมชุมชนและมีส่วนร่วม ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง
รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยครับข้างนี้ผมก็เอาเน้นไอ้จากวัด ทั่วเชียงกลางนี่นะครับมามา มาเยี่ยมครับมาเยี่ยมคนป่วยติดเตียงนะ มันมาอบรมมาสั่งสอน มาคลายทุกข์คลายอย่างให้ผม ก็ให้ ต้องคิดอย่างให้มันมาก อยู่สบายสบาย มันก็มาให้อบรมกันที่นะครับ ก็ไปกันมาผมสงสารสงสารผมว่า เลยอยากจะ อยากอยู่ระหว่างง่ายๆครับ เป็นบุญจะหลายนะครับเป็นเป็นบุญที่หลวงพ่อเป็นมานะครับที่พระอาจารย์กับเณรอะไรอย่างมากันหลายเนี่ย ขอขอบคุณจะรักจะหลายครับ
เปิ้นก็เปิ้นว่าเปิ้นปลงแล้วอิเนาะเปิ้นว่าสดชื่นขึ้น
ก็ได้พูดคุยกับผู้ป่วยครับผม ได้ถามไถ่ความเป็นอยู่ของเขาได้ พูดคุยกับผู้ดูแลของเขาครับ
ได้ไปเจริญพุทธมนต์โพชฌังคปริตร
ก็จะได้ถามปัญหาทุกปัญหาชีวิตสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยให้กำลังใจก็จะได้สวดมนต์บรรยายธรรมนำผู้ป่วยภาวนาอโหสิกรรมแผ่เมตตาแล้วก็ให้คำอวยพรให้กำลังใจ
เราวันนี้เราก็จะได้ทำออกแบบว่าเราไปเยี่ยมผู้ป่วยในครั้งต่อไปเราจะได้เอาอะไรไปเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อเสริมสร้างกำลังใจนะครับ
สิ่งที่จะนำไปให้ผู้ป่วยนะครับเป็นชาสมุนไพรครับ ดื่มง่ายครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกผมกับพระอาจารย์เป็นคนดูแลเองครับ
ของผมก็จะเป็นช่อดอกไม้พร้อมกับกระเช้าผลไม้นะครับซึ่งช่อดอกไม้นะครับก็จะเปรียบเสมือนให้กำลังใจผู้ป่วยนะครับจิตใจเบ่งบานนะครับ
ครับของผมนะครับจะเป็นกระถางดอกไม้นะครับช่วยให้มีชีวิตชีวานะครับส่งเสริมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
บทสวดของเราที่เราจะ ไปท่องให้กับญาติโยมหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับบทแรกก็คือบทโพชฌังคปริต ซึ่งมีความหมายว่าทำให้โรคภัยไข้เจ็บเบาบางลงหรือผ่อนหนักกลายเป็นเบา สองก็คือบทสัพพีติโยซึ่งมีความหมายว่า กำจัดความเสนียดจันไรอันตรายทั้งปวง ติโพชังคาสเตตตะเตสมาทุเปคาโพชังคาสเตเตสัพพทาสีนา
รูปของผมเป็นรูปภาพญาติดูแลผู้ป่วย
รูปผมคุณหมอถามอาการของผู้ป่วยว่าสบายดีหรือไม่
รูปของผมสื่อถึงการดูแลกันซึ่งกันและกันภายในประเทศครับผม
รูปของผมด้านบนเป็นการดูแลผู้ป่วยด้านล่างเป็นการให้กำลังใจหมอครับ
รูปของผมสื่อถึงความห่วงใยความรักจากญาติและแทนคำขอบคุณของหมอครับ
เราจะมองว่าเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยจะมีเรื่องทางกายอารมณ์สังคมและจิตวิญญาณซึ่งบางครั้งเรา อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการ เกี่ยวเหนี่ยวนำทางจิตวิญญาณของโยมเองเพราะบางคนเขาป่วยเขาอยากจะมาวัดแต่ไม่สามารถมาได้เมื่อมาไม่ได้ เณรก็ไปเยี่ยมไปเยียนก็สามารถที่จะให้เขาได้มีความชื่นใจแล้วก็ได้ทำบุญด้วย สามเณรที่จะเรียนรู้คือหนึ่งก็คือเรื่องของ การเป็นศาสนทายาทที่ดี ในฐานะนักบวช ว่าเราควรที่จะ ทำประพฤติตัวแบบไหนบ้างและนำหลักธรรมทางพุทธศาสนาเข้าไปใช้กับผู้ป่วยอย่างไร สองก็คือได้เห็นญาติของผู้ป่วยเวลาเขาดูแลกันเนี่ยจะเห็นความกตัญญู ว่าเวลาคนในครอบครัวเขาเจ็บป่วย ผู้เรียนในฐานะที่เราเป็นเป็นลูกเป็นหลานควรทำตัวแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะสร้างสังคมแห่งความเอื้ออาทร ซึ่งถ้าคนในชุมชนร่วมกันช่วยเหลือกันคนละเล็กคนละน้อย เราจะเห็นได้แค่เกิดความสามัคคีทำให้ชุมชนเราความน่าอยู่มากขึ้นเหมือนในอดีต และที่ประการสำคัญคือผู้เรียนเอง จะซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านี้และอาจจะนำไปใช้ในอนาคตได้
ก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆสามเณรทุกรูปนะครับว่าการที่เราเข้ามาในบวรพุทธศาสนาแล้ว นอกจากเราจะทำหน้าที่พระสงฆ์หรือสามเณรแล้ว นอกจากนั้นเราก็น่าจะไปบำบัดความทุกข์ให้กับญาติโยมในการไปถามไถ่อาการหรือไปเผยแพร่พระธรรมคำสอนให้กับคนที่ได้รับความทุกข์ทางจิตใจครับ
ถึงแม้สิ่งที่เราทำอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่สำหรับผู้ป่วยอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มหาศาลก็เป็นได้ครับ